ว้าว สูงมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ Moro Rock นะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ Sequoia อีกหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ Sequoia กันหลายจุดเลยนะครับ โดยจุดแรกนะครับเราจะเริ่มที่จุด Moro Rock Trail นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เดินขึ้นไปบนเจ้าหินแกรนิตยักษ์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวแบบ 360 องศาเลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ Tunnel Log นะครับ ก็จะเป็นเจ้าต้นไม้ยักษ์นะครับ ให้ขับรถผ่านได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Crescent Meadow นะครับ เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็มีรอบ ล้อมด้วยต้น Sequoia มากมายเลยนะ เราก็จะไปที่ Giant Forest Museum นะครับ ก็จะบอกถึงที่มาที่ไปของต้น Sequoia นะครับ ระบบนิเวศต่างๆนะครับ แล้วก็ไปที่จุดสุดท้ายนะครับเป็น Big Tree Trail นะครับ ก็เป็นที่จุดเดินชมต้น Sequoia ยักษ์มากมายเลยนะครับ แล้วเราก็จะกลับที่พักกันนะครับ ออกเดินทางกันนะครับ 20 นาทีเราก็มาถึงที่ Moro Rock กันแล้วนะครับเพื่อนๆ Moro Rock หรือเจ้าหินโมโรเนี่ยเพื่อนๆ เป็นโดมหินแกรนิตขนาดใหญ่เลยนะ อยู่ระหว่างป่าไม้ยักษ์แล้วก็ทุ่งหญ้านะครับ Moro Rock มีความสูงถึง 6,725 ฟุต หรือ 2,050 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปจุดสูงสุดกันนะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นบันไดถึง 400 ขั้นเลยนะครับ ก็คือเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ตลอดเลยนะครับ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อธิบายประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของหินโมโรนะครับ แล้วก็วิธีที่ชั้นหินแกรนิตนะครับเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับเพื่อนๆเราจะเห็นสีส้มๆที่อยู่ผนังด้านข้างของเจ้าหินโมโรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะถึงจุดยอดข้างบนแล้วนะครับ เราก็มาถึงยอดของ Moro Rock กันแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนู้นนะครับ ที่จอดรถของเราอยู่ตรงนู้นต้องเดินลงไป
เดี๋ยวเรากำลังไปที่จุด Tunnel Log นะครับ Tunnel Log นะครับหรืออุโมงค์ต้นไม้ยักษ์เนี่ยเพื่อนๆเป็นต้น Sequoia ยักษ์ที่ล้มลงขนาดเกิดพายุนะ ในปีพุทธศักราช 2473 นะครับหรือประมาณ 94 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นไม้มีอายุประมาณ 2,300 ปีเลยนะเพื่อนสูง 275 ฟุตเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปจุดถัดไปนะครับ ขับรถเพียง 5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ไปจุด Crescent Meadow นะครับ เป็นอีกจุดเดิน trail ที่จะมีทุ่งหญ้าตรงกลางนะเพื่อนๆ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีต้น Sequoia ยักษ์ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะ ช่วงที่เขาแนะนำนะเพื่อนๆจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็จะประมาณมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับ จนถึงต้นฤดูร้อนนะครับ และเนี่ยครับเรามาช่วงเดือนธันวาคมครับ ก็จะวิวประมาณแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อากาศก็เย็นสบายเลยนะครับ อยู่ประมาณ 4-5 องศานะครับ ตอนนี้ที่เราเดินอยู่นะครับ
อุ้ย เจอน้ำแข็งแล้วครับ
เมื่อคืนน่าจะมีน้ำแข็งเลยนะครับ น่าจะหนาวถึง0 องศาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆข้างหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นจุด Crescent Meadow เลยนะครับ ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มองเป็นสีฟ้าเลยนะครับ สวยเลยนะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ เดินเข้าไปตรงกลางนะครับ เหมือนตัวเรานะครับ จะเล็กมากเลยนะครับ เดินเข้าไป เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้น Sequoia ยักษ์นะครับ ต้นนี้ก็มีอายุประมาณ 2,300 ถึง 2,700 ปีเลยนะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปอยู่ตรงกลางก็จะเห็นแบบโพรงแบบ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไปที่จุดต่อไปแล้วนะครับ Giant Forest Museum นะครับ ระยะทางนะครับที่อยู่ห่างจากจุดนี้นะครับ ประมาณ 2.6 ไมล์นะครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ Giant Forest Museum เนี่ย เป็นที่รวบรวมบอกเล่าเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติ Sequoia เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้เจอ ระบบนิเวศแล้วก็ประวัติของต้น Sequoia ยักษ์นะครับ ระหว่างเดินชมนิทรรศการแล้วก็ประวัตินะครับ เราก็จะเห็นรูปคนนี้หรือว่าชื่อคนนี้เสมอนะครับ จอห์นมิลเออร์นะครับ จอห์นมิลเออร์นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะเจอชื่อของเขาแบบอยู่ทุกที่เลยก็ว่าได้นะครับ เขาเป็นผู้บุกเบิกการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งอุทยานแห่งชาติเลยนะเพื่อนๆ ต้น Sequoia นะครับ มันมีเม็ดเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อธิบายนะครับ มันจะมีต้นเรดวูดนะครับ ต้น Sequoia นะครับ ที่เม็ดมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เอามาโชว์เรานะครับ ว่านี่ครับเม็ดของต้น Sequoia ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดที่เราจะไปเดินนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์นะครับ ชื่อว่า Big Tree Trail นะครับ ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้ ทางเดินก็จะเป็นลักษณะดูต้น Sequoia ยักษ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีทุ่งหญ้าสลับสวยงามเลยนะครับ ระหว่างเดินไปนะครับ ก็จะเจอกับต้น Sequoia ยักษ์นะครับ ที่มีหินนะครับ เกิดคู่กันนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าระหว่างหินกับต้น Sequoia นี่ครับ อันไหนเกิดก่อนกันนะครับ ทางออกก็จะได้เจอกับต้นไม้นะครับ ที่มีชื่อว่าคาร่าบาตันนะครับ ต้น Sequoia ต้นนี้ถูกตั้งชื่อว่า คาร่าบาตันนะครับ เพราะว่าเขาได้ตั้งชื่อมาจากผู้ก่อตั้งสภากาชาดของอเมริกันนะครับ เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินรอบๆที่พักนะครับ แล้วก็ดูว่าที่พักที่เราพัก 2 คืนนี้ครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับ